สามกันสาม ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วซ้ายขวานะซ้ายขวา
จับฝั่งไหน
สามไม่รู้
เอาไม่รู้อ่ะ
สามแล้ว
ความเปล่าวะ
ไอ้ความล็อกเฮ้ย
กูไว้ใจมึงได้ไหมเนี่ย มึงจับฝั่งไหน
ไม่ละข้างทีหลังเนี่ย ไอ้แม่ไม่เป็น นั่งเอานั่งกลาง
ไม่เป็น
นั่นแหละเอาไป
พี่ไปทางซ้ายไม่น้ำเป็นปะเนี่ย ไม่เป็นหนาว ไม่เป็น
ไม่เป็นหรือเปล่าไปเจ้าเชื่อมันมันก็ไม่อยากไปไอ้เรื่องอะ ออกแล้ว
แล้วข้างหน้า เขาไม่รอ
ตีปากเปล่าตีไม่โดนเลย
อะไรอ่ะ
กรรมการไม่ได้เราเจ้าเลย
พี่ขึ้นท้ายเลยพี่ในท้าย
2 หรือ 3
ขณะนี้รองนายกเปลี่ยนใจมารักทหารแล้วครับขอรองไม่รักแล้วครับท่านประกาศ โอ้โหกำลังใจดีจริง
ถ่ายคลิปมาเลยถ่ายคลิป
เอาให้เต็มเอาให้หนักครับรองนายกรักทหารครับไปรับขอทอแล้ว ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วใครเข้าที่หลังได้ที่หนึ่ง
ช่วยจับเรือหน่อย ไม่เคยลงเรือครับเคยแต่หยุดจับปืน สุดท้ายครับทหารชนะครับโอ้โหไอ้ทัพขาดตะปูนเลยโอ้โห
ตบมือมาแล้วครับ
ให้ใครบ้างรางวัลถึงใจให้กับเพื่อนทหารของเรา
เดี๋ยวก็ทีเดียวเลยครับ
เดี๋ยวมอบทีเดียวให้นายกนะครับ
300แล้วใครดีกว่าล่ะ
ไม่เกี่ยวหรอกเรือแพงก็เท่านั้นเรือแพงมันก็เตะเหมือนกันแหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอาตัว99ให้กูปล่อยต้นได้กูคนออกเงิน
ไม่ใช่ก็
ก็แย่งเงินกูด้วยเนี่ยสู้ไปทุกรอบ
รอบนี้เราเหลือ3คู่ น้องใหม่แล้วนะกำลังเอิญเรื่องนั้นเลยใครจะเป็นฝ่ายชนะใครจะทำใครจะไปโอ้ยนี่ตับ บินมาแล้วเชียว ทำไม
มาครับมาแล้วตามตาซอยยิกยิกยิกมาแล้วครับน้องใหม่กับน้องเอิญครับตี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  ตี ตี ไม่ยอมตีตีตี ตี ตี โอ้โห ไม่โดน ตีลง
ผลว่า น้องใหม่เป็นฝ่ายชนะในรอบนี้น้องพลอยเขาเรียกทุนเลยนะน้องพลอยกับพลอยตานีนะครับ น้องพลอยกับพลอยตานีเข้าเทียบทุนเลยครับ
น้องพลอยหนีหนี หนีมาแล้วตาลีตาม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 กันใหญ่แล้วครับตีหนีหนีหนีตีตีตี ตี
พลอยตานีพลอยตานีพลอยตานีรับไปนะพลอยตานีรับไปนะน้องพลอยพลอยเข้าเข้าน้องพลอยเข้าเข้าไม่ยอมกูไม่ยอมกูต้องตีให้ได้กูเลยไปเอาไปไปไปน้องพลอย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 ตีตี
ตีตีตี ตี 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 ตานีเข้า
โอ้ยรอบนี้มันให้กีฬา
สดิ้งตีหนีหนีมาแล้วมาตีมาดันมาแล้วโอ้โห ตีน้ำเลยครับน้ำเป็นไฟมาแล้วตีหนีหนีหนีตีตี ยังนะครับยังไม่ต้องตีตีตี หนีมาแล้วครับคุณตึกคุณตึกคุณตึกหนีมาคุณตึกหนีมาสิตี ตี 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 ตีไม่ยอมตีตี ตี โอ้ใจมันให้เราจะตี
เดี๋ยวเสมอกันมาเว้ยไอ้เทพไอ้เทพ
ไอ้เทพมีปัญหาครับมึงเนี่ย ไอ้นี่ทุ่งหา โอ้ ครับประท้วงเขาบอกว่าไม่ได้ตีปี๊บและกระทุงปี๊บ เขาดูที่กล้องเขาเห็น
เอาละครับสามลำแล้วครับขึ้นต้นทุนเลยนะครับ
แค่